Are you ready?
Yes.
Are you ready?
Yes.
No, give a kiss, mommy. No. Mwah. Big kiss. Okay, you ready? Are you ready? Okay, mommy open. Close your eye. <laughs> Do you like it?
Yes.
Thank you. Say thank you.
Daddy.
I love you.
Love you.
อ่ะ อันนี้เป็นเครื่องพ่นนะ เครื่องพ่นที่ใส่น้ำมันหอมระเหยนั่นแหละ แต่อันนี้เป็นแบบว่าเป็นของลูกนะคะ ซื้อมาให้ลูกโดยตรงเลยนะคะ มากับน้ำมันรู้สึกว่าสิมาห้าขวดนี่แหละมีห้าอย่างของเด็กอ่ะ มีห้าอย่าง มาให้เนาะ อันเนี้ยคือของเด็ก มากับชุดเครื่องพ่นแบบนี้ เครื่องพ่นสิน้อยกว่า อันนี้นะสิน้อยกว่าตัวใหญ่ที่ข่อยเคยซื้อมา แต่ตัวเนี้ยบ่ได้เปิด unboxing ไป แต่อันเนี้ยคือสั่งซื้อมาให้ลูกโดยตรงก็เลยอ่ะมาเปิด unboxing ดีกว่าอ่ะเดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเดี๋ยวสิไปถ่ายให้เบิ่งตอนที่เอาไว้ในห้องนอนเพราะกะว่าซื้อมาไว้ในห้องนอนตัวเนี้ยเวลานอนก็สิได้เปิดเครื่องพ่นไป เพราะตัวเนี้ยข่อยตั้งไว้อยู่ข้างนอกก็สิเป็นแบบว่ายามอยู่ข้างนอก ยามออกกำลังกายข่อยก็สิเปิดน้ำมันหอมระเหยไปละกันนะคะ บูชาองค์เทพของข่อยไป บูชาหินของข่อยไป แต่ตัวเนี้ยตั้งใจซื้อเอามาเพื่อเอามาไว้ในห้องนอนโดยตรงให้ได้แบบว่าบรรยากาศมันดีในห้องนอนแล้วก็เห็นให้นอนหลับสบาย คือที่สำคัญเลยนะที่ข่อยมาใช้น้ำมันหอมระเหยเนี่ยเป็นเวลาเดือนนึงมาแล้วนะ เดือนกว่าๆแล้ว แล้วตัดสินใจซื้ออีกตัวที่สองนี่คือหนึ่งคือขนาดข่อยบ่ได้เปิดนอนนะ เพราะว่าเครื่องมันอยู่ข้างนอก เลยซื้ออีกเครื่องนึงมา มันเฮ็ดให้นอนหลับสบาย คือนอนหลับสนิทแล้วแบบนอนหลับง่ายขึ้นนะ ก็เลยตัดสินใจซื้ออีกเครื่องนึงเพื่อเอามาไว้ในห้องนอนก็เลยเอาเป็นเครื่องเด็กน้อยนี่แหละเนาะ หากใครมีปัญหาเรื่องการนอนนะ นอนบ่ค่อยหลับ นอนหลับบ่สนิทนอนแล้วตื่นง่ายนอนแล้วตื่นมาแล้วหลับยากแบบเนี้ยแนะนำเลยน้ำมันหอมระเหย เพราะว่าเป็นธรรมชาติ 100%นะข่อยบอกเลย ธรรมชาติ 100%เป็นน้ำมันหอมระเหยเกรดบำบัดบอกเลยว่า 100%บ่ต้องห่วงเรื่องแบบว่ามีสารเคมีมันอย่างเลยนะข่อยบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่สิแบบ Smell good. คือแบบ มันเป็นธรรมชาติ 100%แล้วเป็นออร์แกนิกนำเป็นของแบรนด์ Young Living เนาะ Smell good baby. อ่ะเดี๋ยวจะเอาเครื่องพ่นไปไว้ข้างในนะ แล้วมาเบิ่งกันหน้าตาความน่ารักของเครื่องพ่นตัวนี้นะคะ This one smell good baby. อ่ะไปเลย อันนี้สิเป็นขนาดเครื่องพ่นเนาะ อันนี้คือขนาดมือ เห็นบ่มันบ่ได้ใหญ่นะ เครื่องพ่นของเด็ก อันนี้คือปุ่มนี้คือปุ่ม ปิดเปิดเนาะ กดไปเรื่อยๆมันก็สิปิด อ่ะ เอาเปิดไว้กันแล้วกัน ตัวนี้คือปุ่มไฟ นะ ปุ่มไฟ ด้านหลังมันสิมีสัญลักษณ์ให้เบิ่งอยู่นะ เป็นปุ่มปิดเสียง เปิดเสียงนะไฟกะเราสามารถเลือกเอาได้ว่าเราสิเอาสีใดหรือว่าเอาเป็นไฟที่มันเปลี่ยนสีกระพริบไปก็ได้ ด้านหลังเนี่ยมันสิมีปุ่ม เดี๋ยวให้เบิ่งปุ่มเห็นอยู่ดอกเนาะ สังเกตเบิ่งมันสิมีปุ่มเสียง เลือกเสียง อันนี้เลือกกล้องบ่โฟกัสนะคะ กล้องไปโฟกัสอยู่ในรูปนะคะเดี๋ยวให้กล้องโฟกัสก่อนแป๊บนึงเนี่ยให้มันเลือกให้เลือกเสียงเราอยากได้เสียงใด อันนี้คือระดับเสียง มีหลายเสียงนะ อันนี้คือเสียงนกเนาะ มันสิเฮ็ดให้เราแบบว่าผ่อนคลายมากขึ้นนะคะลองเลือกเสียงดูก่อน อันนี้ไฟ ลองไฟ อันนี้สิเป็นเสียงคลื่นทะเล ได้ยินอยู่บ่ลูกกับซ้อยดีดีนะคะ อันนี้สิเป็นเสียงคลื่นทะเลนะ อันนี้สิเป็นเสียง Don't turn off baby เสียงมัน เสียงน้ำตกไอ้เสียงฝนหรือเปล่า ควันขึ้นดีดีนะคะ เป็นเสียงน้ำตกเบาๆอันนี้ อันนี้เป็นเสียงดนตรีบ่แน่ใจว่าเวลาถ่ายกับอันนี้ไฟมันคือเป็นกระพริบกระพริบ ที่จริงไฟมันบ่ได้กระพริบนะ ความจริงคือไฟมันบ่ได้กระพริบ แต่เห็นบ่ไฟมันสินิ่งแบบเนี้ย แต่บ่รู้ว่าเป็นหยังคืออยู่พออยู่ในกล้องแล้วไฟมันกระพริบ อันนี้เป็นเสียงฝนมีหลายเสียงนะใครที่แบบมักเสียงฝนตก มักเสียงฝนตกแล้วแบบว่านอนได้การเลย เสียงนกกลับมาที่เสียงนกคือเก่าบอกไว้ก่อนนะ คือไฟมันบ่ได้กระพริบ แต่ว่าพอมาอยู่ในจอในกล้องแล้วไฟมันกระพริบ ที่จริงไฟมันนิ่งๆเนาะนะเป็นเครื่องเด็กสำหรับเอาไว้ในห้องนอนให้ลูกให้นอนหลับสบายนอนหลับง่ายขึ้นนะคะ ตื่นกลางดึกก็นอนหลับเร็วเฮ็ดให้โตน้ำมันหอมระเหยนี่มันสิเฮ็ดให้ลูกเฮานอนหลับสบายขึ้นเนาะมันมีหลายกลิ่นนะสำหรับเด็กอ่ะเอามาเฮ็ดให้เบิ่งนะ เครื่องพ่น เครื่องพ่นน้ำมันหอมระเหย ย้ำว่าเป็นธรรมชาติ 100% เป็นเกรดบำบัดที่แบบว่าสุดยอดมากๆ แนะนำเลยนะ ถ้าใผอยากมีเครื่องพ่นให้ลูก หรือว่าสำหรับครอบครัว สิซื้อเป็นแบบชุดใหญ่เลยก็ได้ อันนี้คือเป็นชุดน้อยสำหรับเด็กน้อย หากสนใจกะทิ้งคำถามไว้ข้างล่าง คอมเมนต์ไว้ได้เนาะ เดี๋ยวสิมาตอบคำถามให้ หรือว่าสามารถอินบ็อกซ์มาถามได้เลยในเพจ FitNumGun หรือว่าเพจอิแม่มาขาย คือเพจข้อยทั้งสองอันนั่นแหละ สนใจกะนะ ลองสอบถามเข้ามาได้ ให้คำปรึกษานะคะ มาพูดคุยกันได้เลยเนาะ ยินดีแชร์นะคะ อ่ะ ไปแล้วคลิปนี้กะ บ๊ายบาย